นี่คือสคริปต์วิดีโอเกี่ยวกับ Toyota Century 2025 ที่แปลเป็นภาษาไทยแบบสมบูรณ์ ไม่เกิน 600 คำ Toyota Century 2025 ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่มันคือสัญลักษณ์ของความหรูหราเหนือกาลเวลา งานฝีมือระดับสูงและความพิถีพิถันจากค่ายรถที่ทรงเกียรติที่สุดของญี่ปุ่น รุ่นใหม่ล่าสุดนี้ยังคงสะท้อนแนวคิดของ Toyota อย่างชัดเจนทั้งด้านการออกแบบวิศวกรรมและความสบายที่ไร้การประนีประนอม ภายนอกของ Toyota Century โฉมใหม่สร้างความประทับใจได้ทันที สีดำเงาสุดลึกเพิ่มความสง่างามให้กับรูปทรงที่นิ่ง สงบและสุขุมกระจังหน้าที่โดดเด่นแต่สุภาพถูกประดับด้วยสัญลักษณ์ฟีนิกซ์อันเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งผลิตด้วยมืออย่างประณีตไฟหน้าเลดแบบเรียบหรูเชื่อมต่อกับเส้นสายของตัวรถอย่างกลมกลืน ขณะที่รายละเอียดโครเมียมบางเบาตามกรอบหน้าต่าง มือจับประตูและกันชนท้ายบ่งบอกถึงความพิถีพิถันที่ไร้เสียง Century 2025 ยังคงรักษาสัดส่วนของรถลิมูซีนไว้ แต่ใช้แพลตฟอร์มใหม่ที่ให้การขับขี่ที่มั่นคงและนุ่มนวลยิ่งขึ้น ใต้ฝากระโปรงหน้าเป็นระบบไฮบริด V6 ที่ผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อให้การขับขี่เงียบประหยัดพลังงานและลื่นไหลเป็นพิเศษเสียงรบกวนน้อยมาก แม้ในความเร็วสูง เพราะวัสดุกันเสียงและระบบลดแรงสั่นสะเทือนถูกพัฒนาอย่างเต็มที่ แต่ความพิเศษจริงๆ เริ่มต้นเมื่อคุณเปิดประตูหลังเข้าไป ภายในห้องโดยสารคือห้องรับรองส่วนตัวที่เต็มไปด้วยความหรูหรา เบาะหลังสามารถเอนนอนได้พร้อมที่วางขาระบบนวดและหน่วยความจำตำแหน่งการนั่งหนังแท้คุณภาพสูงจากญี่ปุ่นตกแต่งร่วมกับแผงไม้แท้ที่ขัดเงาอย่างประณีต ไฟแอมเบียนให้ความรู้สึกสงบผ่อนคลายและหรูหราในทุกมิติ เทคโนโลยีในรถถูกออกแบบให้ซ่อนอยู่ แต่ใช้งานง่ายผู้โดยสารตอนหลังสามารถควบคุมระบบปรับอากาศ เบาะที่นั่งม่านบังแดดและเครื่องเสียงได้จากหน้าจอส่วนตัว มีตู้แช่เครื่องดื่มโต๊ะพับและระบบความบันเทิงพร้อมลำโพงคุณภาพสูงที่ปรับแต่งเสียงโดยเฉพาะให้เข้ากับห้องโดยสาร ห้องคนขับด้านหน้าออกแบบอย่างเรียบง่ายแต่งดงาม แม้ว่า Century มักถูกขับโดยคนขับส่วนตัวแต่โตโยต้าก็ไม่ละเลยความรู้สึกของผู้ขับ ระบบหน้าจอดิจิทัล Head Up Display และระบบ Infotainment จัดวางอย่างลงตัว ระบบกันสะเทือนแบบถุงลมปรับอัตโนมัติทำให้รถวิ่งได้นุ่มนวลเหนือระดับ ด้านความปลอดภัยโตโยต้าติดตั้งระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ กล้องมองรอบคันระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน เพื่อให้ทุกการเดินทางปลอดภัยที่สุด Century 2025 ไม่ใช่แค่ยานพาหนะแต่คือสัญลักษณ์ของศักดิ์ศรีความภาคภูมิใจและความหรูหราที่ไม่ต้องอวดออกมา รถรุ่นนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยมือในจำนวนจำกัดสำหรับผู้ที่ให้คุณค่ากับความสุขุม เงียบขรึมและความสมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง ถ้าคุณกำลังมองหาสุดยอดรถยนต์หรูแห่งปี 2025 Toyota Century คือคำตอบที่คุณควรพิจารณา หากคุณชอบวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์คอมเมนต์ความคิดเห็นและกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับรถยนต์หรูระดับโลกในครั้งต่อไป